พบว่าอะไรล่ะมันมีผลต่อโครงสร้างและโครงรูปของโมเลกุลก็มีความเป็นกรดด่างปริมาณเกลือแร่และอุณหภูมินะสรุปตัวนี้ก็คือว่าแร่ธาตุที่เข้าไปในร่างกายของเราที่นักวิทยาศาสตร์พบว่าชีวิตต้องการก็คืออาหารหลักห้าหมู่ก็มีโปรตีน ไขมันคาร์โบไฮเดรตนะ นะโปรตีนก็นี่แหละ ถั่วเมล็ดแห้งนะหรือ เนื้อนมไข่ต่างๆนะถั่วเมล็ดแห้งนี่เป็นโปรตีนที่ดีที่สุดดีกว่าเนื้อนมไข่อีกนะส่วนไขมันก็คือไขมันนั่นแหละนะคาร์โบไฮเดรตก็ข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมัน นะแล้วก็ อะไรเอ่ยแร่ธาตุอีกนะเป็นแร่ธาตุเกลือแร่แร่ธาตุต่างๆก็ผักผลไม้เนาะผักผลไม้สิ่งเหล่านี้นี่ก็คือ อาหารหลักห้าหมู่ที่ชีวิตต้องการ นะมีผักผลไม้คาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันอย่างนี้เป็นต้นนะนี่คือสิ่งที่ชีวิตต้องการ เราก็ต้องเอาสิ่งนี้เข้าไปและสิ่งนี้ที่ชีวิตต้องการยังมีรายละเอียดซ้อนเข้าไปอีกว่าต้องมีความเข้าไปแล้วนี่ต้องมีสภาพความเป็นกรดด่างและอุณหภูมิที่พอเหมาะกับชีวิตเมื่อเข้าไปแล้วนี่ไปสังเคราะห์ชีวิตเอาไปสังเคราะห์แล้วสร้างความเป็นกรดด่างและอุณหภูมิที่พอเหมาะกับชีวิต นี่คือจุดที่สำคัญ มันไม่ใช่ว่าสักแต่ว่ากินกินกินอาหารหลักห้าหมู่มันไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์พบว่า เมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้นะน่าจะเป็นอาหารเป็นสมุนไพร นะสิ่งใดๆเมื่อกินเข้าไปแล้วต้องสร้างความเป็นกรดด่างหรืออุณหภูมิที่พอเหมาะกับชีวิตจึงจะทำให้โครงสร้างและโครงรูปนั้นทำหน้าที่นะอยู่ในรูปปกติ นะนี่คือจุดที่สำคัญ จะต้องเข้าไปแล้วจะต้องสร้างความเป็นกรดด่าง หรืออุณหภูมิที่พอเหมาะนี่แร่ธาตุที่ว่ามาเมื่อกี้นะอาหารหลักห้าหมู่สมุนไพรหรือ เคมีใดๆก็แล้วแต่ถ้าจะเป็นเคมีเข้าไป นะก็จะต้องสร้างความเป็นกรดด่างและอุณหภูมิที่พอเหมาะ นะนี่แหละคือจุดที่สำคัญ นะ ถ้าความเป็นกรดด่างก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึง เจ็ดจุดสอง นะ ก็เป็นกลางๆนั่นเองต่ำกว่าเจ็ดเป็นกรดสูงกว่าเจ็ดเป็นด่างแสดงว่าเป็นกลางแล้วก็ด่างเล็กน้อยนี่กรดด่างที่พอดีนะแร่ธาตุก็ว่าไปแล้วว่ามันจะต้องพอเหมาะพอดี นะอุณหภูมินี่ก็นะอยู่ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสบวกลบ ศูนย์จุดห้า นะโดยประมาณนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นของพระพุทธเจ้ายังลึกซึ้งกว่านั้นท่านเอาความรู้สึกสบาย เจ็บป่วยน้อยลำบากกายน้อยเบากายมีกำลังเป็นอยู่ผาสุขจึงจะเป็นความพอเหมาะ รับธาตุต่างๆรับวิธีการต่างๆเข้าไปแล้วให้รู้สึกสบายเบากายมีกำลังเป็นอยู่ผาสุขนั่นแหละคือจุดที่สมดุลร้อนเย็นจุดที่ทำให้มีโรคน้อยมีทุกข์น้อย อาจารย์ได้วิจัยออกมาในระดับปริญญาโทปริญญาเอกเมื่อ <coughs> ทำให้เกิดความรู้สึกว่า สบายเบากายมีกำลังเป็นอยู่ผาสุกได้ พบว่าส่วนใหญ่ กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลแลบ ผลตรวจทางวิทยาศาสตร์เข้าหาปกติมากขึ้น นี่คือจุดที่สำคัญ นะกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เมื่อทำให้เกิดความรู้สึกสบายขึ้นสบายใจสบายกายขึ้นตามที่พระเจ้าตรัสเอาไว้นั้น ผลแลบนั้นจะเข้าหาปกติมากขึ้นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่มีความรู้สึกอย่างนี้ นะผลตรวจทางวิทยาศาสตร์จะเข้าสู่ปกติมากขึ้นนี่คือสิ่งที่สอดคล้องกัน นะแม้ผู้ที่ ผล ทางวิทยาศาสตร์ไม่เข้าสู่ปกติ เรียกว่าแตกต่างไปจากปกติแต่ถ้าสบายเบากายมีกำลังนั้น นะจะทำให้แข็งแรงอายุยืนนี่คือสิ่งที่เราค้นพบอาจารย์พบว่าเออคนเหล่านั้นแข็งแรงอายุยืนแม้ผลแลบจะผิดปกติบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะเข้าปกติแต่แม้ผิดปกติบ้างก็แข็งแรงอายุยืน ก็เรียกว่าเป็นผู้ที่มีสุขภาพดีแต่ ผู้ที่มีอาการไม่สบายไม่เบากายไม่มีกำลังอ่อนเพลียหนักตัวนี่นะ ทั้งใจทั้งกายที่ไม่สบายนั้น ส่วนใหญ่ นะเมื่อเป็นเรื้อรังเข้าไปผลแลบจะผิดปกติ ผู้ที่มาหาเรา นะที่มีผลแลบผิดปกติเมื่อ ซักประวัติซักอาการแล้วตรวจอาการแล้ว นะตรวจอาการแล้วพบว่าส่วนใหญ่มีอาการไม่สบายตามเนื้อตัว ไม่สบายใจไม่สบายกาย นะเรียกว่ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของผู้ที่มีผลแลบผิดปกติที่มาเข้าค่าย นะกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของผู้ที่ มีผลแลบผิดปกติที่มาเข้าค่ายผลทางวิทยาศาสตร์ผิดปกติที่มาเข้าค่ายนั้นมีอาการไม่สบายกายไม่สบายใจ นี่คือความสัมพันธ์ที่สอดคล้องกัน นะที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้นะมีน้อยคนที่ผลแลบผิดปกติแต่รู้สึกสบายดีก็มีน้อยท่านนะโอเคนะนี่ก็เป็นผลที่สอดคล้องกันนะ ว่าถ้า ไม่สบายกายไม่สบายใจเนี่ยมันจะก่อโรคถ้าสบายใจสบายกายมันจะลดโรค นะเพราะฉะนั้นวิธีการต้องทำให้สบายซึ่งสอดคล้องกับหลักการพยาบาลคือเป็นผู้ ที่ทำให้ผู้ป่วยสุขสบาย นะจะต้องให้ทำให้ผู้ป่วยสุขสบายนี่คือหลักการพยาบาลหัวใจสูงสุดของหลักการพยาบาลเลยซึ่งพยาบาลน่าจะภาคภูมิใจในหัวใจของการพยาบาล แก่นหลักเป้าหมายสูงสุดของการพยาบาลคือให้ผู้ป่วยสุขสบาย นี่อาจารย์ภูมิใจกับพยาบาลทุกท่านจริงๆเลย นะที่ได้ ที่ได้มีเป้าหมายสูงสุดตรงกับที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้คือเป็นผู้ทำความสบายน่าให้ผู้ป่วยสุขสบายตัวเองป่วยก็ให้ตัวเองสุขสบายคนอื่นป่วยก็ให้คนอื่นสุขสบายสุขสบายใจสุขสบายกายนี่แหละมันจะทำให้หายโรค พระพุทธเจ้าจึงตรัสในคิลานสูตรว่าได้อาหารได้ยา ได้ผู้ดูแลที่สบายก็จะที่ทำให้รู้สึกสบายนั้นจะ ทำให้ หายหรือทุเลาจากโรคได้มากที่สุดนี่คือสัจจะอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้น ก็สอดคล้องกัน นะและสอดคล้องกับที่พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องสมดุลร้อนเย็นนะจะทำให้มีโรคน้อยมีทุกข์น้อยนี่อุณหภูมิ นะอุณหภูมิกรดด่างนะแร่ธาตุที่มีเข้าไปในร่างกายแล้วสร้างอุณหภูมิสร้างกรดด่าง นะที่มันสมดุลกับชีวิตนะที่มัน อุณหภูมิ ไม่เย็นนักไม่ร้อนนัก นะจะทำให้มีโรคน้อยมีทุกข์น้อยก็ตรงกันกับสุขภาพแผนปัจจุบันเลยนะอันนี้ก็นี่วิทยาศาสตร์แผนปัจจุบันก็ตรงกันเพราะฉะนั้นการสร้างระบบภูมิต้านทานของเรา ก็เช่นเดียวกันนะระบบภูมิต้านทานเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ได้พบ นะเรียกว่าอิมมูโนวิทยานะ เนี่ยพรชัยมาตังคะและจินดานายเนตรนะระบุว่านี่ท่านเป็นนักวิชาการวิทยาศาสตร์แผนปัจจุบันระบุว่าภูมิคุ้มกันหมายถึงสภาพที่ร่างกายมีความต้านทานโดยกลไกต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างกายปัจจุบันได้มีการศึกษา นะเกี่ยวกับความต้านทานในร่างกายของเราและได้จัดให้อยู่ในวิชาที่เรียกว่าอิมมูโนวิทยาเราแบ่งกลไกออกเป็นสองแบบคือกลไกการต่อสู้แบบไม่จำเพาะกลไกการต่อสู้แบบจำเพาะ นะแบบไม่จำเพาะก็แบบทั่วๆไปนะ กลไกการต่อสู้แบบจำเพาะเช่นการถูกกลืนกินฟาโกไซโตซิสโดยฮิสติโอไซต์การถูกกลืนกินโดยนิวโทรฟิลพวกนี้เป็นเม็ดเลือดขาวนะที่ไปโอบแล้วก็หลั่งเอนไซม์น้ำย่อยมาสลายโรค มาสลายเชื้อโรคโรคและตัวก่อโรคต่างๆนะก็ทำให้ เชื้อโรคนั้นสลายไปได้ด้วยกลไกนี้นะ